จะเป็นตัวโกงตามผมก็มา
อืมอ่าเห็นนะนะ เห็นยัง
ได้ค่ะ
อ่าได้นะ เอาชิดๆกันมาหน่อยนะให้มันอยู่ด้านหลังเออเออแจ๋วเลย
เอาไม้พี่ครับพี่ตัวเลย
ผ่าเพื่อเปิดแล้วเปิดก็ผ่า
เออไม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวก็นั่น
เดี๋ยวเขาพูดแบบนี้
อืม แล้วก็เดี๋ยวช่วยดู อืม อืมเดี๋ยวเราก็รอสักครู่ อืม
ทำแค่แว่นค่ะ
อืม
ไม่ใช่ นู่นนู่น
อืม
น้องอยู่นั่น ได้จะให้กำนันได้ให้กำนันเขาเปิดดู
อืมเอาแชร์ยังไงช่วยลุงเขาหน่อยไป
ช่วยช่วยหน่อย
อืม
ช่วยผมหน่อยเดี๋ยวเขาติดตามมาดีเพื่อ
อืม อืมเออไปไปบอกเขานี่ไปยังไง
สมาชิก บอกแดงให้น้องให้น้องเขาดูนะ
อืมเพจไหนยังไง
เพราะว่าเดี๋ยวเพื่ออบตเทศบาลเขา
อืม
เพราะผมคนดังอยู่แล้วด้วย
อืม
หากำนัน
เนี่ย
อ๋อก็โทรแจ้งกำนัน ใช่
ไม่มีเพจอะไรเขาไหมหรือไง
มีเบอร์ก็มีอยู่
อืม
ก็โทรแจ้งกำนันค่ะให้ดูไลฟ์สด ใช่
อืม อืม เดี๋ยวรอสักครู่นะสวัสดีนะครับเอาสวัสดีหน่อย
สวัสดีคร
อ่าสัวัสดีเอฟ
บสวัสดีครับ
ซีทนายคลายทุกข์อ่านะครับ
สวัสดีครับ
ก็เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำตัวอ่าอ่าเอางี้พี่เข้ามาใกล้ๆก็ได้ใกล้หน่อยอ่ะ
ครับผมนายบุญธรรมบุญมากครับ
อืมอ่า ครับเป็นใครฮะ
ผมสมาชิก
อืม
องค์การบริหารส่วนตำบลสวนพริกไทยครับผม
ครับอยู่ที่ไหนครับ
จังหวัดปทุมธานีครับ
อืมตำแหน่งเป็นสมาชิกอะไรนะ
สมาชิกสภา
สภาอะไรเรียกกันเต็มๆเลย
องค์การบริหารส่วนตำบลสวนพริกไทยครับ
อ๋อครับยังไม่โดนปลดนะ
ยังครับ
อ๋อนะครับยังมีตำแหน่งอยู่
ยังมีตำแหน่งอยู่ครับท่าน
เออวันวันนี้วันนี้มาที่ทนายคลายทุกข์นี่มาทำอะไร
มาร้องเรียนครับ
ร้องเรียนเกี่ยวกับเรื่อง
ครับ อ่าทุจริตครับ
การทุจริตนะ
ครับ
นะครับนะครับก็พี่น้องกำลังเข้ากันมาแล้วตอนนี้ทาง Facebook ก็เข้ากันมา หนึ่งพันสี่ร้อย YouTube สามร้อยสี่สิบเก้า ก็ช่วยกันแชร์แชร์ไปที่ไหนเนี่ยที่สวนพริกไทยอ่ะ
ครับสวนพริกไทย
ไปไปไปที่เพจของใครเขามีเพจไหม
มันน่าจะมีครับ
เพจเพจอะไรอ่ะ เพจเพจชื่ออะไร
ไม่
เทศบาลตำบลหรือว่า
ตำบลอ่าองค์การบริหารส่วนตำบลสวนพริกไทยครับ
เรียกอะไร อ๋อแล้วก็แชร์ไปที่จังหวัด
จังหวัดปปชจังหวัด
อ่าแชร์ไปที่ปปชจังหวัดอะไรฮะ
ครับจังหวัดปทุมธานีครับ
ปทุมธานีแล้วก็แชร์ไปที่ไหนอ่ะ
ให้เขามาตรวจ
อยากให้แชร์ไปถึงใครอ่ะถึงผู้ว่าไหม
ผู้ว่าอ่าได้ครับยิ่งดีครับ
เอ่อไปที่อ่า
ที่หน่วยเกี่ยวข้องหน่วยที่เกี่ยวข้องและรับผิดชอบ
เกี่ยวข้องกับ ผู้ว่าราชการจังหวัด
ครับผม
ปทุมธานีเพื่อจะให้รู้
ครับ ครับ
ว่าเรามีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่อง
การทุจริต
จัดซื้อจัดจ้างนะ
ครับจัดชื่อ ก็เลือก
เรา คือคือยังไงมันเทศเทศบาลตำบลอะไรทำไงเล่าเลยเอานี่เลย
อ่าอ่าผมอ่าอ่าองค์การบริหารส่วนตำบลสวนพริกไทยนะฮะส่อการทุจริตนะครับ
อืม อืม
อ่าเรื่องจัดซื้อจัดจ้างนะครับเรื่องโควิด สิบเก้า นะครับ
อืม
นะฮะ เกี่ยวกับเรื่องถังถังฉีดยา
การจัดจัดซื้อจัดจ้าง
นะ การจัดซื้อจัดจ้างถังฉีดยาที่ตะพายเป็นพลาสติกนะฮะที่ตะพายนะครับท้องตลาดเนี่ยผมสืบมามันแค่หกร้อยกว่าบาทหกร้อย
อ่า อืม เออ
หกร้อยห้าสิบนะครับต่อถัง
ครับ
แต่เขาจัดซื้อ หนึ่งพันแปดร้อย บาทต่อถัง
ครับ
นะครับมันเกินกว่าความเป็นจริง
อืม
นะครับมันเกินกว่าความเป็นจริงอย่างมาก
เป็นเงินเท่าไหร่ความเสียหาย
ความเสียหาย
รายการแรกทั้งหมดกี่รายการ
ทั้งหมดน่ะ
อืม
ทั้งหมดจริงๆอ่ะมันห้ารายการครับท่าน
ครับเอาทีละเรื่องเลยอ่ะ
นะครับเรื่องที่หนึ่งนะครับก็คือถังตะพายที่เป็นถังพลาสติกนะฮะ
อืม อืม
ที่จัดซื้อจัดจ้างอ่ะ นะครับจริงๆในท้องตลาดมันหกร้อยห้าสิบ
ครับ
นะครับแต่จริงๆเนี่ยเขาจัดซื้อจัดจ้างถังละ หนึ่งพันแปดร้อย
ครับ
ต่อบาท
อืม
ต่อลูกนะครับ
ครับ
แล้วก็สองรายการจัดซื้อจัดจ้างอินฟราเรดเครื่องวัดอุณหภูมิ
อืม
นะฮะ ท้องตลาดเนี่ยเราไปถามแล้วครับท้องตลาดเลยนะครับ หนึ่งพัน หนึ่งพัน หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า บาท
อืม
แต่องค์การบริหารส่วนตำบลสุพิไทยได้ซื้อ สี่พันแปดร้อยห้าสิบ บาท
อืมรวยนะที่นี่รวยรวยไหมเงินเยอะ
มันแพง <laughs> เงินเงินเยอะไหมเนี่ยผมไม่ทราบครับท่านแต่
เงินเงินเงินนายกหรือว่าเงินของหลวง
เงินหลวงที่ครับเงินภาษีของประชาชน
เงินหลวงอ๋อ อืม
นะครับภาษีของประชาชน
ครับ
เราก็ต้องต้องต้องทำตรงนี้ให้โปร่งใส
อืม
นะครับเรื่องสามนะครับเรื่องสามเลยจัดซื้อแมส อ่าหน้าหน้าแมสที่กันหน้าผากไอ้ที่ปิดจมูกนะครับ
อืม อืมปิดปาก
อ่ากล่องละจริงๆท้องตลาดมันแค่ร้อยสี่สิบครับ แต่เขาซื้อมากล่องละแปดร้อย
โอ้ทำไมก็ซื้อแพงอ่ะ
มันซื้อแพงราคาละ
ขนส่งไกลไหม
อืมก็ก็จังหวัดปทุมนะครับท่าน
เหรอบริษัทที่มามามาขายอยู่ที่ไหนอะ
ก็อยู่อาจจะเป็นที่สามโคก
เหรอ
สามโคกก็ปทุมครับห่างกันไม่เท่าไหร่ครับ
อ๋อค่าน้ำมันแพงไหมค่ารถค่าขนส่งอะ
อ่ามันน่าจะแพงมองดูแล้วครับอาจารย์
เครื่องหลวมไหมเลยเวลามาส่ง
<laughs> ผมมองดูแล้วมันแพงเกินกว่าความเป็นจริงนะครับมันแพงเกินกว่าความเป็นจริง
<laughs> เหรอ อืม
อ่าห้าสิบชิ้น
อืม
ราคาเขาอ่าอ่าเขากำหนดแล้วไม่เกินละเท่าไหร่แต่นี้องค์การบริหารส่วนตำบลซื้อเนี่ยกล่องละ แปดร้อยห้าสิบเนี่ยอาจารย์มันค่อนข้างที่จะแพง
อืม แพงแพงกว่าราคาตลาดไปเท่าไหร่อะ
ครับ ครับก็ร้อยสี่สิบครับราคาตลาดกล่องละร้อยสี่สิบบาท
เออแล้วเนี่ยแปดร้อยกว่า
นะครับ นี่มันแปดร้อย แปดร้อยห้า แปดร้อยห้า แปดร้อยห้าสิบครับต่อกล่อง
โอ้โหแพงกันเท่าไหร่อะ
นะครับผมต้องปกป้องภาษีของประชาชน
อืม โอ้
นะครับ
อืม
ไม่งั้นชาวบ้านเขาจะเลือกผมมาทำไมครับ
เออนั่นน่ะสิจะเรียกมาทำไม
นะครับ เขาเลือกมาเพราะเป็นตัวแทนเป็นปากเป็นเสียงให้กับประชาชน
เออ อืมอืมใจเย็นเดี๋ยวหัวใจวาย
นะครับเงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ยเป็นของประชาชนครับอาจารย์
เออ
นะครับ
อืม
แล้วก็เรื่องที่เรื่องเรื่องที่เรื่องที่สี่เนี่ย
ที่สี่
ซุด สาม เอ็ม เนี่ย
เอออะไรล่ะที่สามเอ็ม
นะครับ ไอเสื้อเสื้อที่ใส่ป้องกันการฉีดยา
เวลาพ่นพ่นอะไร
ครับเวลาพ่นฆ่าเชื้อ
เชื้อเชื้ออะไร
เชื้อไวไอไวรัสสิบเก้า
อ๋อ
นะโควิดสิบเก้า
ก็ต้องซื้อซื้ออะไรเสื้อคลุมด้วย
เสื้อเสื้อคลุม
เท่าไหร่อะราคาตลาด
ราคาตลาดมันมันมันสองร้อยกว่าบาทสองร้อยสิบสี่บาทนะฮะแต่ซื้อในเกินราคา
อืมแล้ว ลูกพี่ซื้อมาเท่าไหร่
ห้าร้อยกว่าครับ
โอ้โหทำไมอะ ไม่
สวนพริกไทยเราเนี่ยมันไม่รู้ว่างบเยอะหรือเปล่าได้ซื้อรวยหรือเปล่า
รวยไหม ปีงบประมาณเท่าไหร่อะหลวงเนี่ย
ประมาณ ปีนึงรวมมาแปดสิบกว่าล้านครับ
เหรอ
ครับ
อื
แปดสิบกว่าล้าน
มโอ้โห
นะฮะแล้วแล้วจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยนะครับ
อืม
มัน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 ทุจริตโดยที่แบบผมรับไม่ได้สมาชิกรับไม่ได้ครับเหตุการณ์อย่างเงี้ยสมาชิกเรารับไม่ได้เลยเพราะว่า
เออ อยากอยากมานี่อยากให้เขาตรวจสอบหรือเปล่า
อยากให้ทางหน่วยงานที่ผมร้องเรียนไปไม่ว่าปปชจังหวัดปทุมธานีที่ผมร้องเรียนไปเนี่ยผมอยากให้เร่งเข้าไปตรวจสอบโดยด่วนที่สุด
ไปไปร้องเรียนเมื่อไหร่อะเมื่อวานนี้หรือไง
เมื่อเมื่อวันที่ห้าครับเมื่อวันที่ห้า
อ๋อกี่วันแล้ว
อ่าณมาถึงวันนี้ก็ห้าวันนะครับ
ห้าวันแล้วมีอะไรขยับเขยื้อนไหม
ไม่มีครับผมกลัวนะผมกลัว
เลย กลัวกลัวอะไรกลัวโดนยิง
ผม ผมกลัวฝ่ายฝ่ายที่ทำงานอยู่เนี่ยจะปกปิดหรือว่าความลับเนี่ยคือหมายความว่าแก้ไขเกี่ยวกับทาง
อืม อะไรอะ
เอกสารราชการ
กลัวกลัวยังไง
ก็ทำไมล่ะครับอำนาจเนี่ยมันอยู่ที่ท่านฝ่ายบริหาร และเอกสารเนี่ยผมอยากจะถามว่าเอกสารบางชิ้นบางอย่างเนี่ยเอาไปเก็บห้องฝ่ายบริหารได้ไหมหลักฐานของราชการเนี่ย
อ๋อ อืม ไม่ตอนนี้มันเป็นไงมันมีอะไรเกิดขึ้นอะที่ดูแล้วน่ากลัว
มัน ที่ดูน่ากลัวที่สุดก็คือการเปลี่ยนแปลงข้อมูลข่าวสารเอกสาร
อะไรนะ อะไรเช่น
เอกสารเช่น
อืม
โรคโควิดทั้งหมดตอนนี้
อืม
นะฮะที่ผมร้องเรียนไปกลัวกลัวครับกลัวจริงๆกลัวเปลี่ยนเปลี่ยนเอกสาร
อืม ครับ กลัว
กลัวผมกลัวเฉยๆ
คิดมากหรือเปล่าเนี่ย
มันมันถามว่าคิดมากไหมผมก็คิดมากกลัวเปลี่ยนเอกสารกลัว
อืม ทำไมอ่ะมันมีอะไรอะ
กลัวจะชาวบ้านจะไม่รับความเป็นธรรม
ออกอาการยังไงเช่นดูอะไร
อ่าเอาเอกสารมาเก็บไว้ที่ห้อง
เอาเลย
นะครับ
เพื่อความปลอดภัยหรือเปล่า
ความปลอดภัยเลยครับยามเขามีรักษาครับท่านครับ
เหรอแต่นั้นเปลี่ยนไปปกติเก็บที่ไหนอะ
ครับ ปกติก็มีตู้ครับ
ตู้ตอนนี้เก็บไปที่ไหน
เป็นห้องตอนนี้เก็บไว้ที่ห้องฝ่ายบริหารครับ
ทำไมกลัวไฟไหม้หรือไง
เขากลัวไฟไหม้ครับ
อ๋อ
<laughs> นะครับท่านแล้วก็เรื่องเรื่องที่ห้าเนี่ยเรื่องเรื่องเรื่องเกี่ยวกับเลื่อยยนต์นะฮะเลื่อยยนต์เนี่ยยี่ห้อสปริงนะครับผมอาจ
แล้วครับ อ๋อ ไม่ไม่ซื้ออีกไง
ก็ซื้อ
ซื้อเรื่อยอีก
เลื่อย
เฮ้ยเงินเยอะที่นี่นะ
เยอะครับ
เออยังไงราคาตลาด
ซื้อ อ่าราคาท้องตลาดเนี่ยมัน หกพันเก้าร้อย
หกพันเก้า
นะฮะแต่ทางองค์การบริหารส่วนตำบลสวนพริกไทย
เออ
ได้จัดซื้อตัวละ สองหมื่น
โอ้ ทำไมอ่ะ
มันแพงเกินกว่าความจริงครับท่าน
เอ้ผมไปขายบ้างได้ไหม
โอ้โหตรงนี้นะครับรับไม่ได้ประชาชนรับไม่ได้เพราะมันแพงเกินความเป็นจริง
อืม เลย อืม อืม
เลื่อยยนต์นะครับเลื่อยยนต์ยี่ห้อสปริงนะครับ
ครับ
ราคานี่สเปคเนี่ยนะฮะมันไม่เกินนะครับหกพันเก้าร้อย
ครับ
ถึง เจ็ดแปดพัน บาทแต่นี่ตัวละ
เออ
สองหมื่น บาท
โอ้โห
ผมถามว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทำอะไรกันอยู่ครับ
เออ
ทำอะไรกันอยู่ครับ
นั่งเป่าสาก
มันต้องมาตรวจสอบครับ เอาความเท็จจริงให้กระจ่างเพื่อให้ประชาชนสวนพริกไทยได้รับทราบข้อข้อไอ้ที่เขาถูกกล่าวหาอะไรต้องต้องให้มาตรวจสอบ
อืม อืมตรวจแล้วก็เจอดิ เออ ตรวจสอบดู
ตรวจสอบดูเพื่อความโปร่งใส
ว่ามี ว่ามีการทุจริตอะไรหรือเปล่า
ใช่ครับท่าน
เราก็ไม่ได้กล่าวหาใครนะ
ผมไม่ได้กล่าวหาใครครับท่านครับ
เออ อย่าคิดไปเอง
ผม ผมเป็นสมาเป็นตัวแทนของประชาชน
เออมาจากการเลือกตั้ง
นะครับผมมีใช่ผมมีผมมีสิทธิ์ตรวจสอบ
ไม่ได้ มี
มีสิทธิ์ตรวจสอบ
ไม่ได้ซื้อเสียงมานะ
ไม่มีครับ
ไม่มีนะ
ผมมีสิทธิ์ตรวจสอบการบริหารงาน
อืม
ของฝ่ายบริหาร
ครับ
ผมฝ่ายสภาฝ่ายนิติบัญญัติ
แล้วแล้วแล้วตัวพี่นี่ตำแหน่งอะไร
ผมสมาชิก
แล้วนี่มีประธงประธานอะไรไหม
รองประธานมาครับคุณลินดานิยมมาก
ใครอะคนไหนอะ เอาเอาหวัดดีนะหวัดดีหน่อยชื่อชื่ออะไร
สวัสดีครับสวัสดี ลินดาเลย
ลินดานี่รองประธานอะไร
รองประธานสภาครับแล้วก็ส้มาชิก
โอ อีกคนหนึ่งใครอ่ะ
พี่บุญเลิศสวัสดี
เป็นเป็นใครเอาวันนี้หน่อย
สมาชิก
เป็นสมาชิกอะไร
สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลสวนพริกไทย
ยังไม่โดนปลดนะ
ยังครับยังอยู่ในตำแหน่งกันครับ
อ๋อ กลับไปนี่จะโดนปลดไหมเนี่ย
ไม่โดนครับ
อ๋อ
ผมทำเพื่อประชาชนครับท่านผมทำเพื่อประชาชนเพราะฉะนั้นแล้วอยากให้หน่วยงานที่รับผิดชอบนะครับองค์กรอิสระปปชจังหวัดปทุมธานี
ครับ เออ อืม ใครล่ะ เออ ไปแจ้งแล้วอ่ะ
ไปร้องแล้วไปแจ้งแล้ว
เจอใครอ่ะชื่ออะไรชื่ออะไรอ่ะ
ผมไม่ได้เกษียณหนังสือแต่ไม่ได้ลงแต่ลงรับมาให้ผมแล้ว
ไม่ ไปไปยื่นแล้วเขาว่าไง
เขาลงรับเขาบอกจะเข้ามาตรวจสอบแต่ต้องรออ่ารออะไรนะเรียก
รอ รออะไร
รอที่ว่า
ชาติหน้าหรือว่าหรือไง
เขาให้รอแบบคือยังไม่ถึงคิว
รออะไรล่ะเออเมื่อไหร่อ่ะ
รอคิวแต่ผมถามเขาว่า
กลัวขาดด้วยความซะก่อนดิ
ผมกลัวครับผมกลัวจึงมา
อืมเขาว่าไงเขาบอกปปชที่ไหนเขาว่าไงรอก่อน
เขาบอกว่าให้รอคิวก่อนนะ
รักแล้วรอหน่อย
เพราะเพราะคิวมันเยอะ
โอ้โหเหรอ
ผมก็เลยผมก็เลยมาพบ
คิวเยอะ
ครับผมก็เลยมาพบท่านอาจารย์
เหรอ
ผมกลัวเรื่องนี้มันจะเป็นมวยล้มต้มคนดู
เออ เหรอ
นะครับมวยล้มต้มคนดูคือเราทำอะไรเพื่อประชาชนแล้วผมโปร่งใสตรวจสอบได้
อ๋ออืม อืม เออ เหรอ
นะครับฉะนั้นแล้วผมอยากให้หน่วยงาน
อืม ไปไปไปร้องปปชแล้วเขาว่าไงอะ
เขาบอกว่าให้รอคิวครับรอไปก่อนแต่
รอไปก่อน ชาตินี้หรือว่ายังไงหรือชาติหน้า
ผมต้องเอาชาตินี้ครับท่านครับเพราะว่า
เหรออืม อืม
ผมลงรับไว้แล้วนะลงรับไว้แล้วเขาให้ตามเพราะว่าเอกสารลงรับหารเนี่ย
อืม อืม กลัวจะ
กลัวจะมีการเปลี่ยน
ไป เปลี่ยน
เปลี่ยนแก้ไขแก้ไขเอกสาร
อ๋อ อ๋อกลัวอย่างนั้นนะ
กลัวอย่างนั้นครับ
อืมมันมีอาการยังไงอะ
มันมีอาการยังไงก็เอาเอาข้อมูลแปลกๆครับข้อมูลแปลกๆมาเก็บไว้ที่ห้อง
แปลกๆอ๋อย้ายที่เก็บนะ
ย้ายที่เก็บครับท่านครับ
อืม
ทำไมต้องคือผมถามฝ่ายบริหารมีหน้ามีหน้าที่ที่เอามาเก็บในห้องเหรอครับ
ครับ
นะฮะมันมันไม่ถูกต้องคือเนี่ยมันส่อแล้วครับมันส่อ
อืม ไม่ถูกต้อง จอ
ครับมันส่อการที่ว่าคุณคุณจะทำปฏิบัติที่ไม่ดีแล้วนะฮะมันมันส่อพิรุธ
ครับ อืมนะช่วยกันแชร์แชร์ไปเลยนะ
ส่อพิรุธ ครับช่วยกันแชร์หน่อยครับ
แชร์ไปยังปปชแชร์ไปที่ไหนกัน
บปช ว่าที่การ จังหวัด
จังหวัดอำเภออำเภออะไร
อำเภออำเภอเมือง
อำเภอเมืองทุกอำเภอ
จังหวัดทุกอำเภอ
แชร์ไปทั่วประเทศเลยแล้วกัน
ครับทั่วประเทศเลยให้ได้รับรู้ว่า
อืมโรงพักด้วยไหม
โรงพักด้วยยิ่งดีครับท่านทำ
อืมโรงพักเขารู้เรื่องอะไรไหมเรื่องนี้
ทีแรกจะไปแจ้งความผม
อ่า
หาว่าผมเนี่ย
เออ
ทำที่ให้องค์กรเสื่อมเสีย
โอ้
ผมทำองค์กรเสื่อมเสียไหนผมเป็นตัวแทนของประชาชน
อืม
ผมมีสิทธิ์ตรวจสอบการบริหารงานของฝ่าย บริหารงานได้ครับ
เหรอ
ถ้าเขาบริหารไม่โปร่งใสผมมีสิทธิ์ที่จะตรวจขอตรวจสอบ
เออ
มันเป็นผมเป็นฝ่ายนิติบัญญัติ
ครับ
ฝ่ายสภาฝ่ายนิติบัญญัติผมมีหน้าที่ตรวจสอบ
อืม อืม
ฝ่ายบริหาร
อยากจะเป็นเองมานายกเลย
ไม่ครับไม่ครับไม่ครับ
ไม่ใช่นะ อืม
ผมเป็นเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนแค่สมาชิกสภาท้องถิ่นนี่ผมก็ภูมิใจแล้ว
เออพอพอแล้วไม่ต้องนะ
พอแล้วพอแล้วครับท่าน
อืม
ผมอยากให้พี่น้องช่วยกันแชร์นะครับ
อืม
เรื่องนี้นะครับเป็นตัวอย่างนะครับ
อืม
คนเรานะครับถ้าเป็นตัวแทนของเพื่อนแม่พี่น้องต้อง
อ่า อ่า
นะครับเราต้องให้ประชาชนไว้วางใจเรา
อืมอืม อ๋อมีคนก็บอกไปถามในเฟซของสวนพริกไทยแล้ว
นะครับ ครับ
เออเขามีเฟซด้วย
มีครับน่าจะมีผมก็ไม่ค่อยเก่งในเรื่องเฟซครับอาจารย์ครับ
เหรอ เหรออืม
แต่ผมเป็นคนอย่างเงี้ยครับ
อืม
ตรงไปตรงมานะครับ
อืม
ไหนดีก็ต้องบอกดีอันไหนไม่ดีผมก็ต้องบอกไม่ดีนะฮะประชาผมอยากให้พ่อแม่พี่น้องประชาชน
อืม ครับ
นะฮะเนี่ยในท้องถิ่นของผมเนี่ยคือสวนพริกไทยเนี่ยอยากให้เขาพ่อแม่เขารู้พ่อพี่แม่พี่น้องรู้ว่าพวกผมเนี่ยทำงานโปร่งใส
ครับ อืม อืม ทำงาน
นะฮะ
อืมอืม
นะฮะอยากให้หน่วยงานเข้าไปตรวจสอบเร็วๆจาน
เร็วๆหน่อยอย่าช้า
เร็วๆหน่อยอย่าช้าครับ
ปปชนะ
ปปชจังหวัดปทุมธานีครับ
อืม
ให้เร็วหน่อยครับ
รัดคิวเลยนะ
รัดคิวไปเลยย่ายิ่งดี
เคยเห็นบอกเคยออกสื่อไปแล้วเนี่ย
ออกสื่อแล้วครับออกช่องสามแล้วก็
ช่องไหนบ้างอะ
เอ็ม เอส เอส ของเมืองปทุมจังหวัดปทุมเนี่ย
เออ แล้วเฉยยังเฉยไหม
ยังเฉยอยู่ครับก็ยัง
ผู้ว่าผู้ว่าเฉยไหม
มาผู้ว่าตอนนี้เขาก็อาจยังไม่รับเรื่องหรือรู้เรื่องแล้วผมไม่ได้ร้องไปถึงนั้นเพราะว่าท่านผมไม่ได้ร้องถึงท่าน
ทำไมอ่ะผู้ ทำไมอ่ะ
เพราะว่าผมไม่ได้ร้องร้องสื่อร้องไอ้เนี่ยร้องเรียนเนี่ยไปถึงท่าน
ก็ร้องผู้ว่าไปด้วยสิ
ก็ผมก็ยังร้องแค่ปปชก่อนให้ปปชเข้ามาตรวจสอบ
อืม เลย
นะครับให้ปปชมาตรวจสอบว่า
อืม
แต่ให้ท่านมาตรวจสอบ
เออตรวจสอบดูว่าทำไมทำไมแพงจัง
ตรวจสอบดูว่ามันไป มันแพงจังแพงเกินกว่า
เออ เห็นมีบอกว่ามีบางบริษัทที่มาขายสินค้านี่มาจากภาคใต้อ่ะโอ้ยทำไมมาไกลยังอ่ะ
สตูลสตูล มาจากสตูล
สถานะไม่มีขายอ่ะ
ไม่มีจังหวัดปทุมไม่มีครับต้องขึ้นเครื่องมายาฆ่าเชื้อ
โอ้ ฆ่าเชื้อนี่มาจากไหนเนี่ย
ครับ สตูล
เหรอ
ครับ
มีจากกัมพูชาอะไรมีไหม
ไม่ไม่มีครับมาจากสตูลในกิโลละเท่าไหร่อาจารย์รู้ไหมครับ
มา ส มาจากสตูลเอาอะไรมาส่งเนี่ย
อ่ามึงใส่นั่งเครื่องมาอาจารย์
ไอ ยาอะไรเนี่ยขายอะไร
ยาฆ่าเชื้อกิโลละสามพันห้า
โอ้โห มาจากสตูลมาขายที่ไหนอะ
กระป๋องกระป๋องละสามพันห้าอาจารย์
มาขายที่ที่ปทุม
ปทุมครับ
ระยะทางเท่าไหร่เนี่ย
โอ้โหผมก็ไม่กล่าวไม่ได้ว่าระยะทางเท่าไหร่เป็นพันกิโลครับ
เป็นพันกิโลนะ โอ้ทำไมมาไกลกันนะ
เสื้อ สาม เอ็ม ก็มาจากสตูล
มาจากสตูลเนี่ย
ครับ
มาขายที่ปทุมธานีเนี่ยนะ
ครับครับครับอาจารย์ครับมาจากปทุมธานีไกลครับอาจารย์เพราะฉะนั้นอยากอยากให้หน่วยงานที่รับผิดชอบหรือองค์กรอิสระ
โอ้โหไกลนะ เออ บริษัทแถวแถวแถวปทุมไม่มีขายนะ
นะครับ ไม่มีไหนไม่มีครับผมก็ถึงบอกแล้วไงว่า
โอ้ ยเอาของมาส่งจากสตูลแล้วนะ
ครับอาจารย์มันมันไกลจัดครับ
อืม เลยเราเราสงสัยว่าลำบากบนมาส่งนะ
ครับ ครับอาจารย์
เป็นไปได้ไหมมาไกลแล้วค่าน้ำมันอะไรมันจะเยอะ
มันแพงมันเป็นไปได้ครับอาจารย์มันเป็นไปได้ครับมันอาจจะแพงตอนนี้นะครับ
เลย แล้วนอกนั้นมีบริษัทมาจากไหนนะ
มัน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 เยอะครับตรงนั้นก็แถวแถวปทุม
เลย นี่เอกสารมีไหมร้องเรียนอ่ะนี่นะ
เอกสารร้องเรียนเนี่ยเอกสารร้องเรียนครับสมาชิกสภา
อ่าชูเลย เลย เออ
นะฮะได้ลงได้ลงนามกันไว้หมดแล้ว
แล้วแล้วนี่อะไรเป็นปึกๆเนี่ย
ไอ้นั่นเอกสารแต่ละโครงการแต่ละโครงการ
โอ้โห นี่นะ
ครับแต่ละโครงการ
ไม่พูดลอยๆนะ
แต่ละโครงการ
นี่มาเป็นปึกเลยเนี่ยอะไรเนี่ย
อ่าอันนั้นแต่ละโครงการอาจารย์
เลยให้เห็นว่าเป็นไง
ครับ โอ้โหแต่เนี่ยมันของจริงครับอาจารย์
เอ๊ะอันนี้เขามีการประมงประมูลอะไรไหมหรือไง
มาถามว่า
จัดเพื่อจ้างแบบพิเศษหรือไง
ถามอาจจะอาจจะมีการแบบอ่าบริษัทสองบริษัทมาเทียบอาจจะ
สอบราคา
อ่าครับอาจารย์แต่มันแพงเกินกว่าท้องตลาดมันแพง
เลย แพงเกินนี่หลักฐานนี่เป็นปึกเลยนะ
ครับ ครับเนี่ยหลักฐานเราเลยครับอาจารย์ที่ผมเอามา
ที่ที่ ที่เรามาร้องนี่เราไม่ได้เงินทอนอะไร
ไม่มีครับไม่มีครับอาจารย์ผมบริสุทธิ์ใจครับ
หรือว่าเขาไม่ได้แบ่งให้เราเลย
ไม่ครับผมไม่มีครับถึงแบ่งผมก็ไม่เอาครับอาจารย์ครับ
ไม่ใช่นะ ไม่เอานะ
ครับอาจารย์ครับ
เหรอโอ้โห
ผมเป็นจนประชาชนไว้วางใจผมแล้วครับ
เป็นปึกเลยนะ
ครับเป็นปึกเลยครับอาจารย์
นี่นะหลักฐานนะเนี่ย
หลักฐานนะครับเตรียมมาครับเป็นปึกครับ
โอ้โห มาเป็นปึกเลยมีหมดนะ
ครับปปชรีบเลยครับปปชจังหวัดนะครับรีบอย่าช้าครับ
รีบอย่าช้า อ่า
นะครับอย่าช้านะครับ
ครับอย่า
ให้มันไวหน่อยครับ
อืม
ผมกลัวเอกสารเนี่ยจะมีการ อ่าจะมีการอะไรอ่ะคล้ายๆ
อ่า อืม
อ่าจะมีการทำลายอะไรเงี้ยผมกลัวนะครับ
ทำลาย กลัว
กลัวไว้เฉยว่ากลัวการทำลายเอกสาร
หมาย หมายถึงเราเราคิดมาก
ผมคิดมากนะครับเมื่อเมื่อเราร้องแล้วผมก็ขอความเป็นธรรมจากปปชนะครับให้รีบสอบหน่อยนะฮะเดี๋ยวเอกสารเนี่ยมันจะหายหรือขาดหล่นอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมให้รีบสอบหน่อย อืม อืม ครับ
ผมอยากให้ท่านเพื่อนมาอาจารย์อาจจะยืมเพื่อนมาเป็นไปได้ครับอาจารย์ครับอาจารย์
นะ เวลา หรือเพื่อนมาก็ยกอีก
ครับอาจารย์
นะ
ครับ
เออ
นะขอฝากไว้ด้วยอาจารย์ครับ
แล้วแล้วอ่าได้นะแล้วมีอะไรอยากจะพูดไหม
อยากจะพูดทิ้งท้ายนะครับก็อยากให้หน่วยงานที่รับผิดชอบ
ครับ อืม
เข้าไปตรวจสอบองค์การบริหารส่วนตำบลสวนพริกไทยเราเนี่ย
อืม
ตั้งแต่ปีห้าแปด
ครับ
นะฮะย้อนปีห้าแปดย้อนมาจนถึงปีปัจจุบันก็คือปีหกสาม
ย้อนรอยเลยนะ
ย้อนรอยเลยครับเพราะผมเชื่อว่า
อืม อืม
มีการทุจริตแน่นอน
ครับ
มีการทุจริตแน่นอนครับนะฮะอยากจะให้หน่วยงานที่รับผิดชอบ
อืม เข้าไปตรวจสอบ
หรือองค์กรอิสระให้ไปตรวจสอบตั้งแต่ปีห้าแปดเลย
อืม อืมบอกปปชนะ
นะครับ นะฮะปปชอย่ารออย่ารอเพื่อผมมีข่าวอย่างนี้ท่านต้องเข้าไปนะฮะ
อย่ารอจนขาดอายุความ อืม อืม
ผมไม่ได้กล่าวหาใครนะฮะแต่ผมอยากให้ไปตรวจสอบการทำงานนะฮะ
เออ เออ
ให้ความโปร่งใสมันกระจ่าง
เออ
ท่านต้องตรวจสอบตั้งแต่ปีห้าแปดยันถึงปีปัจจุบันคือหกสาม
อืม ครับ
นะครับ
อืม
ขอฝากไว้นะครับปปชจังหวัดปทุมธานี
อืม อืม อย่านั่งเฉยๆ
อย่านั่งเฉยๆสตงนะครับหน่วยงานที่รับผิดชอบ
อืม อืม เออสตงจังหวัดมีไหม
นะครับ ท่านต้อง มีครับท่านต้องเข้ามาตรวจสอบ
เหรอ เออนายอำเภอ
นะฮะ นายอำเภอก็มี
แล้วทำอะไรตัวเนี้ย
เเขาก็นั่งนะครับไม่ได้ทำอะไรสบายครับ
สบาย เลย
ร้องบางสิ่งบางอย่างร้องไปผู้ว่าก็มี
อืม ผู้ว่า อืม
ร้องไปก็เฉยร้องไปก็ผมอยากให้ความยุติธรรมมันเกิดกับตำบลสวนพริกไทยเรา
เออ อืม เออ ครับอืม
นะครับถ้ามีบุคคลอย่างนี้นะองค์กรไม่เจริญแล้วครับท่าน
อืม ครับอืม
ผมบอกให้ท่านตรงๆครับผมไม่เอ่ยครับผมไม่ได้กล่าวหาใครแต่
ใครก็ไม่รู้อย่าไปเอ่ยชื่อเขาเลย เออขี้เกียจมาเป็นพยาน
ใช่แต่คุณต้องไปตรวจสอบ
ตรวจสอบ
อ่ะหน่วยงานเนี้ยคุณต้องไปตรวจสอบที่รับผิดชอบเลยต้องไปตรวจสอบนะ
อืม ครับ อืมว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ผมขอว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อืม
และตรวจสอบนี่ขอย้อนอย่างเดียวย้อนจากปีห้าแปดมาถึงปีปัจจุบัน
แล้วคนอยากจะได้ข้อมูลข่าวสารจากพี่มีเบอร์มือถืออะไรไหม
มีครับ
เบอร์อะไรบอกได้ไหม
ศูนย์เก้าสอง
เออ
นะฮะศูนย์เก้าสอง เก้าเก้าหนึ่ง
อืม อืม
ห้าหกหกเก้า
อ่าอีกรอบ
ศูนย์เก้าสอง
อืม
เก้าเก้าหนึ่ง
อืม
ห้าหกหกเก้า
อืม ครับได้เลยนะ
ผมนะครับ
ชื่ออะไรอ่ะ
สอบตบุญธรรมบุญมาก
อืมนะครับ
นะครับ นะฮะเพราะว่าผมขอฝากไว้เลยนะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เออ เออ
เมื่อผมมานะครับผมผมทุกข์นะครับ
อืม อืม
นะฮะประชาชนเป็นทุกข์
ทุกข์แทนประชาชน
ประชาชนเป็นทุกข์ผมเป็นทุกข์ผมก็ต้องเป็นทุกข์ให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนสวนพริกไทย
อืม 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 อืม
นะหน่วยงานที่รับผิดชอบนะครับช่วยเลยนะครับช่วยกันตรวจสอบ
อืม อืม
นะครับ
ครับ
นะครับขอกราบขอบคุณครับอาจารย์
ครับครับเอาแค่นี้นะ
ครับ
เอาละครับวันนี้ก็แค่นี้นะครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับ
ครับอาจารย์ กราบสวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับอืม